สวัสดีค่ะ ทางเอฟซีทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องนำด้วยค่ะเด้อ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกคือเก่าล่ะเนาะค่ะเนาะ แนวทางตัวเลขก็จะมีส่งมาให้เรื่อยๆล่ะค่ะ มื้อนี้ปู่ขุนเล่าส่งตัวเลขมาให้ค่ะ ชุดล็อกเงินล้านค่ะ ชุดล็อกเงินล้าน จะเป็นชุดล็อกเงินล้าน งวดที่แล้วก็ได้ปล่อยชุดรัฐบาลไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ชุดรัฐบาลปล่อยไปแล้ว ชุดต่องวด งวดนี้จะเป็นชุดล็อกเงินล้านล่ะค่ะ ปู่เพิ่นส่งมาให้ ชุดล็อกเงินล้าน เดี๋ยวเขามาเบิ่งอีกคักๆกัน ชุดคัมภีร์ค่ะ ชุดคัมภีร์เงินล้าน ชุดคัมภีร์เงินล้านเนาะ ชุดคัมภีร์เงินล้านนี่ ปู่ให้มามีตัวใดแน่นั่น เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งนำกันล่ะค่ะ เพราะว่าเพิ่นส่งมาทางโทรศัพท์แล้ว เดี๋ยวสิเข้าไปจดตัวเลข เข้าไปจดตัวเลขเบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะ บ่ได้เข้าไปวัดสัมภาษณ์เสียงของปู่ค่ะ ช่วงนี้ปู่เพิ่นก็เป็นบุญเป็นงานค่ะ เป็นบุญเป็นงานทางวัด จัดงานเตรียมงาน เตรียมงานทางวัดปู่กะวันที่ 24 ค่ะ บุญวันที่ 24 25 เนาะ ทางบ้าน บุญประเพณีล่ะค่ะ เดือน 4 24 25 อีกเร็วๆนี่ล่ะค่ะ มื้อนี้ก็ 22 แล้วค่ะ 21 22 แล้ว อีก 2-3 มื้อก็จะเป็นบุญใหญ่บุญผะเหวดทางวัดปู่ขุน กะเป็นวัดบ้านเกิดเจ้ลำไยล่ะค่ะ ก็เข้าไปเรื่อยอยู่ บางเทื่อก็บ่ได้แวะหาปู่ค่ะ เพราะว่าปู่เพิ่นก็ยุ่งก็หยัง แต่แนวทางตัวเลขก็บ่ได้ขาดสายดอกค่ะ ปู่เพิ่นส่งมาให้ตลอดค่ะ คำนวณแล้วเสร็จปู่เพิ่นก็ส่งมาให้เลย เดี๋ยวจั่งใดก็สิพาไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ก็หน้าฮ้อนค่ะ หน้าฮ้อน หน้าฮ้อนก็ฮ้อนหลายค่ะ เอาไปเบิ่งตัวเลขนำกันล่ะค่ะ ค่ะ เข้ามาแล้วเฮาก็มาเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะค่ะเนาะ ชุดนี้จะเป็นชุดคัมภีร์เงินล้านเลข ชุดคัมภีร์เงินล้านปู่ขุนล่ะค่ะ ชุดคัมภีร์เงินล้านปู่ขุนค่ะ ปู่ขุนค่ะ ชุดคัมภีร์เงินล้านปู่ขุนให้มาวิ่ง 7 ค่ะ วิ่ง 7 วิ่ง 7 3 จับสองตัวมาให้ก็จะมี 71 72 74 81 83 82 ค่ะ 81 83 82 เนาะ เดี๋ยวเบิ่งเลขสามตัว เลขสามตัว 978 ค่ะ 978 คู่หนึ่ง สูตรคัมภีร์เงินล้านเนี่ยจะมีอยู่สองตัวค่ะ อันนี้คือบนล่างเนาะ ปู่ให้มาแบบนี้ ค่ะ สูตรคัมภีร์เงินล้านมีสูตรหนึ่ง สูตรสองค่ะ มีมาแบบนี้ เฮาก็เบิ่งไปแบบนี้เนาะค่ะ ปู่เพิ่นส่งมาให้เป็นสองสูตรค่ะ อันนี้จะเป็นวิ่ง วิ่งไปที่เลข 4 ค่ะ วิ่งไปที่เลข 4 เพิ่นให้มาสองสูตรเนาะ สูตร 1 สูตร 2 วิ่ง 4 วิ่ง 4 ค่ะ วิ่ง 4 บนล่าง บนล่าง วิ่ง 4 บนล่าง สามตัวปู่ให้มาชุดนี้ 4 2 3 จับคู่สองตัวปู่จับมาให้ 2 9 3 6 3 8 38 39 39 47 48 ค่ะ ปู่ให้มาเป็นสองสูตรค่ะ สูตรหนึ่ง สูตรสองเนาะ สองสูตร อันนี้สูตรสอง อันนี้สูตรหนึ่งค่ะ สูตรสอง สูตรหนึ่ง เลขสามตัวปู่ให้มา ชุดแรกเด่นไปที่ 74 ชุดสองเด่นมาที่ 47 เลขสามตัว ค่ะ ชุดสูตรคัมภีร์เงินล้านปู่ขุน งวดประจำวันที่ 1 เมษา สูตรหนึ่งข้างบนค่ะ สูตรหนึ่ง สูตรหนึ่งก็สิเขียนไว้เลขหนึ่งนี่แหละค่ะ สูตรหนึ่ง ปู่ส่งมาให้มีสูตรหนึ่ง สูตรหนึ่ง สูตรสองค่ะ สูตรหนึ่งวิ่ง 7 ค่ะ วิ่ง 7 ปู่จับคู่มาให้ 71 72 74 81 83 82 ค่ะ หกคู่ เลขสามตัว 978 สูตรสอง คัมภีร์เงินล้านคือเก่า สูตรสอง วิ่ง 4 บนล่าง สูตรสองค่ะ อันนี้จะเป็นสูตรสอง เลขสองนี่คือสูตรสองค่ะ หกคู่ค่ะ หกคู่คือเก่า 29 36 38 39 47 48 เลขสามตัว 423 ค่ะ สูตรคัมภีร์เงินล้านปู่ขุนเนาะ ชุดตัวเลขของปู่ขุน ชุดนี้ก็จะมีสองสูตรค่ะ สูตรใดมันสิเข้าสิแม่นก็เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ ทางช่องก็นำมาเสนอเป็นแนวทางเนาะ หากมักคู่ใดชอบคู่ใดก็พิจารณาเบิ่งล่ะค่ะ แนวทางตัวเลขก็มีหลายสูตรคำนวณ เบิ่งเป็นแนวทาง เบิ่งเป็นเพื่อความเพลิดเพลินเนาะค่ะเนาะ เจ้ลำไยก็นำมาเสนอเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะเด้อ จั่งใดก็ฝากให้ทุกท่านทุกคนพิจารณาเอาล่ะค่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ก็จะขอจบไปเพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้อ ฝากทุกท่านทุกคนก็ขอให้โชคๆ หมานๆ นำกันสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ